อี พี สอง อิตัมสัพพยังภะคะวาสาเกสุวิหารติปาปปินิงคามิ อัสมิงมหาวเน มหาตาภิกขุสังเกนะสติงปัจจเม ติ ทุกขสาเอหิสาเพ เหวะ หันเตหิจัสสะทิกาโลกตาตุนะเทวนาเยภิกเข นะนิมิตาปา ตุ วาทันสนายา วิคูสขัจ จะอากาโคจตุนังสุทธาวาสกายิกานังเทวานังเอตมะทาโหติยังโก วะ สเก สุวิหารันติปะปะอารัตปะ มหาวเนมหาตาภิกขุสังเคนะส ติงปัจจมาเตหิภิกขุสัตไต ทิสาเพเหวะอารัง ติจา โคจะทาตุนานิ จะเย สันติกา โอติภะคะวันตังสุสุ คูสังขาสยันโนนะมะยัมปิเยนะภะคะวะเตนุปาสังกะมียมะปะสังกะมี ภะคะวันตัวสันติเกปัจเจกคาถา ยาเสยมามาติ บสุทาวา เสสุทีเวสุอาตาลาหิตา ตัวปุริโตปาตุลาหังสุอาคาโหตาเทวตาภะคะวันตังอภิเวเต เยกมันตังเอทังสุเอกมันตังสุตาโขเอกาเทวตาภะคะวันตัวสันติเกอิมังคาทังอาภาสิ หากา วะปะมาสมิงเทวกายสะมาคตาอากตัมหิมังธัมมัสสะระมังยังจิตตวเย ส ติติคาคาทุปกาลาเทวตา สันติเกอิมังคาทังอาภาสิตาตาลา นาสิงสุงจิตจังอานาโตอาสุกาจมาสุ ขันติ ปะ อิมังคาทังอาภาสิเจวาลีรังเจตวาปาริสังอินทสีลังโอหันจมาเนจาจะเจจันตันติสุทาวิลาลาจักขุมาตาสุจินตาสุสุชนากาติอะ โอปะลาลาเทวตาภะคะวันโตสันติเกอิมังกาทังอาภาสิเยเจจิพุทธังสรณังคตาเตนะ ภะคะพันพัน เอตังเทวกายังปริปุเรสันติสิติ โอภะคะวาภิกขุอามันตเตสิเย นะภิกขเวสสุสาโลกาตุสุเจ ยะโหติอาทาคตังตัน ปุยคูสังคัสสะเยปิเตภิกขเวอะเหสุอติตาธัมมนังอรหัน โตสัมมาสัมพุทธา วาลนังเอ เอตปินิเยมเยวเต สันนิปตา อาเหสุงเยยมทาปิไมหังเอตระหิเกปิเหวิกเวภะคะ วานานังอะระหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิภะคะวะตานังเอตปะมามาเยวะเทวตาสันนิปติตาสะพยสันติ ตาลาหิกา สามีภิกขเวเทวกายนา นามานิกิตมัสสามิภิกขเวเทวกายานามามานิเทสิมิ กเวเทวกายานานามานิปัสสิทังกสาตกัง สามีติเออัมปัมยิติโขภิกิกุตวันตัวปัจจโส สุงภะคะวาเอตมาโวจา มิจยันตมุมมาตัสสะใจตาเยสิตาคิริคัมปะรัง ตาสมาหิตาปุถุสีหาวลิลีนาโลมหังสาพินสัมพุโนอา สุทธาวิปัสส วิภาพินโยปัญจสติจามวา ปินันนเวตโตอามันตยิสัทธาสาวกาย ระเตเทวกายา ตาเตวิชานัก ภิกขโวเตจะอาปะปะมาลุง พุทธ สัสสาสนังเตสัมปาตุละหูจานังอามา สัทธปา สหังตติเน สหังเอเตนะสัสสานังอมนุสสานโมตะโต ยาอาลุงสันหาภะพังอภิญญายาเพียงแต่ว่าว่า ตัวอามันทยิสัทธาสาวกีสาเสเนเนเตเทวกายา ยันตาเตวิชานานาภิกขโวเยโวโส สามีอา กากุมมาปาปิย อิทิมันโตชุติโตมา สนโมธมานาอภิกาโมเวโคนาสมิติงบานังจัตถาสาเทวตายาขันนานาตวันนิโนอิทิมันโตสุติโตมโตวันนวันโตจัมสวิโนโมธมันนาอภิกาโมเวโคนังสมิติงวาลังสัตตาคายา สากาขานาปานต โนอิทิมันโตสุติกันโตวันนวันโตยสัจนัง นาอภิกามงภิกขุนังสมิติงวาลังเอเตเตโสภะสะทาสา กานามาตวันนิโนอิทิมันโตชิ โตวันนัตวันโตยัสสะเจโนโมธมานาอภิกามงภิกขุนาสมัตติงวนังวิสามิตาปัจจตตา นานาอานันโน อิทิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยัสสสิโนโมตมานังอภิกามงภิกขุสติ นังวลัง ราชานิโย ตัสสะกิขสนังพินโยนังสัสสะ สาจานัง บุตปสิติพิมโยราชานิโกโลปากาตมิ นางปุริดัมจัจจราชาทัทธาทาโสปัสสติ นานังอธิปติปัมหา สันสภาวโวอินทมา ลาอิอิทิมันโตสุชิโตมันโตสุ วันนวัสยาสิโนสุมมานังอภิกาโมเยคุนังสมิติงวลังจุ จะชาชาชาวิโยน มัจเยติติตากัม ทีปติมหาราชยัสสิโส ปุตตาปิ ภโวอินทมามานะ ราอินทมันโตสุจิตโตปันโตวันนวันโตยสาสิโนโมทมานังอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวรัง จันทสังราชาวิรูปุสภา ติอาคานุ
อาธิปติมหาราชายสาสิโสปุตตาปิตา
ปะภโวอินทมา นามหาภราอินทมันโตชุติมันโตวันนวันโตยสัสสิโนมาตมา อภิกามุงภิกขุนังสติงวรัง
อุตรังจติสัง
ราชากุมเวโรสัพพสาสติยาคานัง
อาธิป
กติสหาราชายาสติโสปุตตาปิตาสภะคะโวอินทนามานามาสา อิทิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยสัสสิโน ธรรมานาอภิกามุงภิกขุนังสติติงวาลัง ปุริมันเทียนัง
อัตราโททาคิเนนวิรุณ
ปาชิเมวิวิโรปุโคสุเวนโลอุตตรังสัต
ยาตารโร
เทมหาราชาสมันตาจตุโตสิทธาส
คัลลมาตาอัตถังสุวเนกาปิรวัตเวเตสัง
มายาวิโนสาธาอาคูวันจนิกาสตามากะกุมมินวา
เตตุวิโตตวิตุโก
สหจันทโนกามเสโทจะกินนุกามทุ จะปานาโวอิน
ปมัญโยจะเทว
สุโตจะมัตตลิงจิตเตเทโน
จะคัน
การพัวนัมหา
ราชาชโนสโภ
อาคูปัจจสีโคใจวะ
ติมพโร
สุริยันนาสา เยเตจัสสินราชาโนคันธรรมัน
สหราสุ
นาอภิกามุงภิกขุนังสตินังวรังอาคาคูนาสาภานาคาเวสรา กุมปา อาคูปายาคาสหยาติภิกานา คูคูยายา เอรังเม
โนมหานาโม ทัสมิติงวนังเยนาคราเช
ติสา
นิ
สาจา
วิสุทธจักโขเวหายาสา
เตนวมัน โต
จิตราสุปัน
นาอิทิเตสนามาอภินจิเตนาลา มาสิทุปันนโวเวกมากาสิพุตโต หายาวา
จาหิ
ตานาคาสุปัญญาจรนังกัมังพุทธัง เทระสมุทนานังอนุกาสิตาภาตโลวาสติ อิมันโตยัสสาสิโนกาลกัญชามหาภิมา จาชันนวานาสาเวปจิตติไปเจน ปะ สห
ปริปุต
จานังสาเพเว
โรจนามกา
สาจเยวาส
ลิงเส
เทใน
ราอุปัน
รัส
ขโมงสมโยธา
นาเป็นเทนะ
เต ภิกขุนังสมิติงวนัง
อาปาจเมวัตตะกะเวจเตโสวายโยตถาคโมวโนนาวานุรุณาเทวสุโมจะ สห นิตา
กรุณากายิกา
อาคูเทวายาสาสิโนสัสสะสา กายาสาเพนานาตวันนิโนอิทิมันโตสุจิโตมัน โดยสาสิโนโมกตมานังอภิกาโมงภิกขุนังสมิติงวาลัง จะเทวหาสัสสิสัต
สมาจตุเว
ยมันจันทุสูปนิจาเทวาจันมาคูปุนิ สุริยันปุนัย ตวาสุริยา
ปุราคิ นังปัตตานิปุราคิตวา
กุมา
วลาหกาวสูนัง
วัสสุเสโทสากะ
ปากปุรินทโททเสเตทัส
สกายาสาภิ
เพนา
นัสสะพานิโนอิทิมันโตสุจิมันโตวันนวะโตสัสสะสิโนโมธมานาภิกามุงปิกุนังสวิตวนังอาทาคุสหภูเทวะจรมัน
กิสิการิวะอริต
กาจโลชาจะเอามาบุปนิปาติโนส
รุณาสหธรรม
มาจะอุปุตตาจานยชัตตาสุเรจะยุเต
อาโค
อาคูวาสเนสิโนทเสเตสัทธากายาสาเพนานาตวานิโนอิทิมันโตสุจิโต วานัน สัจสัสสะ
โมทมา
นาอภิกามุงภิกขุนางมิติงวรังสมามา อามานามานุสามานะ
อุตมาคิทาปโทสิกา
คูอาคูมาโนปทุสาลาอาทาคูละหโย
เทวา
เยโต วันนุ
ปา
ระคามมาปาคา เทวายาสาสิโนสเตเต กายาสาเพมานันตวานิโนอิทิมาโตจุจิโตมา
วันนวัน
โยสสาสโนโยธมานาอภิกามุภิกขุนางสมิติงวลังสุกาอากา
มาอรุณาอาโอเวคณาสา
สาธา
หาปา
โมกชาทุ
โอเทวาวิจักขณา ปัตตาหารคชามิสกา ยสสิโน ธนยัง
อาถาปนุโนโยธา
อภิวาสติทเสเตทัสทากายา
สา เพนานาตวันนิโนอิทิมันโตสุจิมันโตวะนวันโยเสสาสิโนโมธมานาอาภิกามุเปโคนังสมิติงวลังเขมิยาสุติตามามากันทกาจายาสาสิโนกัมม
ตกาลาม
เศรษฐาโชติมานาจะอาสวานิมาลติโนอาคูคาถาป
รมิมิตาทเส
สะสากายาสาเพนานา เวนโนอิทิมาโตสุติมันโตวันนวันโตยสาสิโนโมธมานาอภิกุ
โมงภิก
กุสติ
สมิติง
วารัง
สัทเทเตเท
วนิกายาสาเพนา
ตวัน
นามะ วะวะเยนะอังคุจุงจยจ
เทสติ
ติจาสหตา
พุทธชาติมา
คัง อุมธรรมา
มนา
วดัง
ทาเขโมคตรังนาคัง
จันทังวาอาสิชัย
ตัง ปรมาโตจะปุตตาอิมโตสหสันนังกุมารโร
ติโสจะโสภาคสมิติ
วนังสหัสสพระมโล
โลกานังมหาพรหมวิติติติ
ปปันโนจุติมัน
โนสิ
สมากายโยยาสาสิโส อิสราอาโภปันเตกวสวัติโตเตสัน
จะมามาตุอาคาอานิโต
เตจะสาเพอภิกันเตสิเทเทเวส
พมะเกมานาเสนะอภิกามิปัสสกัตหัสสมันทิยังเอดังพัน พันธลา
เกนะพันธมา
ตุโวสธรรม วิ ติ โมติงทโกนานังอิติตัสสะมัสสะสุโนกันตเสนังอภัยตยิปาทินัง จัตตสังกัตวาเพระวัง
ยะถาปา
นิโกสัจยันโตปิวิโต ทาโสปันตวะยันติจังเกิน เยเวสัมหาเพียงอภิญญายาวันทิตวาติ อุตมันตัวอามันติเยธา วเนสาสเนรเตมราสิจา ตาเตวิชานายภิกขโวเตนะจาปะปรมันกุงสุตวาพุทธันจะศาสนังวีตาลาเคหิกับ โลมัมปิ ยุงสาเป วิญญ คามายันติตังยสาสิโนโมทันติหาตากุเตหิสาวกาเตเชสุตตาติ
สุตา ติ